สบายดีป้าลุง โอ้ย อันนี้ติดแมงวันเลยติดกับแกะนี่นะ ขี้เกียจ ตอนแลงๆ มาตอนแลงๆ เปิดมาแล้วเว้าผิดเว้าถืกเบิดเลย บ่ใส่หอมบั่วบ่ เด้ เนี่ยใส่ได้หอมบั่วนี่
ผักซอย
เออ ว่าใส่หอมบั่วหอมเบียร์ กินเมื่อคืนนี่ ป๊า ตัวปลา เอาปลาเมื่อคืนนี่ป้าลุงเอ้ย กะละมังหนึ่ง มันกะถังสีหนึ่งนะ ถังสีหนึ่ง เฮ็ดหยังกินนี่
ก้อยหอย
ก้อยหอย ก้อยหอยจูบ
บ่แม่น
ก้อยหอม หอยหอม
เออ หอยหอม หอม หอมตลอดแหละนี่
อันนี้หอย อันนี้หอม เฮ้ย ทรงผมเนาะ มันเท่เบิ่งนะกว่า ผู้ตัดให้ก็มันช่างน้องมอส
แซง
แซง
ไปเขาถามกูจะบ่จะบอกช่าง โอ้ย ไปตัด
เขาถามบ่ ฮะ
ไปตัดอยู่ร้านกูอะ
เขาว่าจังได๋ก็
โอ้ย ช่างเลยคือบ่ไปตัด
<laughs>
ตัด
โอ้ ว่าเมื่อคืนนะ เบิ่งนะกว่าป้าลุงเอ้ย ฝีมือน้องมอสล้วนๆ โอ้ย
โอ้ย ไปตัดอยู่ไสนะ ไปร้านใดนะเขาถาม
เขาถามว่าไปร้านใด
น้องก็ใช่แล้วว่ะ
<laughs>
บักอันนั้นแล้วว่าซั่น เออ เขาเอิ้นชื่อบักอันนั้นแล้ว จะมันร้านชื่อไหน
ตัดจะมันบ่หล่อบ่
โอ้ย ก็ตัดงามกว่านี้เขาว่า
เขาว่าไหน เขาว่าเขาตัดให้งามกว่านี้ ไปร้านแล้วบ่งามเลยเขาว่า โอ้ย
กูตัวไปร้าน
โอ้ ส่ำนี่ถือว่า
กูตัวไปร้าน
กินค่าคายได้แล้วได้ป้าลุงไอ้ส่ำนี้ <laughs> ขนาดเขาตัดให้น้องมอสยังค่าคาย 100 บาท <laughs> โอ้ ได้แล้วส่ำนี้ ก้อยหอยลงไป อาหารเที่ยง เมื่อคืนนี่ปิ้งปลา แกงหน่อไม้ ปลาขาวกับอู เบิดแล้วบ่อ้าย อูปลา
ยัง
เบิดแล้วบ่
ในตู้ ปลาในตู้
คือแบบผักอีตู่คือบ่หอมเนาะ ผักอีตู่จังซี่
บ้า บ่หอมบ่
เฮ้ย สิหอมซะเด้
ปลูกเอง หอมแล้ว
โอ้ย
โคตรแซ่บ
โคตรแซ่บว่าซั่น เป็นไง
ครับ
เอา กินข้าวครับ แกงปลา ปลาหยังก่อนนี่ ปลารสแหลว ตัวใหญ่เลยป้าลุงเนี่ย แกงหน่อไม้ แล้วก้อยหอยหวาน ฮะ
ปลารสแล้ว
ปลารสแล้ว โอ้ เมื่อคืนได้สองตัวบักใหญ่เลยเด้ ปลารสแล้วเนี่ย เออ ปิ้งกินกับเอี่ยน มาเด้อป้าลุงเอ้ย สุดๆ อ้าว หมูใส่แกงปลา กินข้าวเที่ยงป้าลุงเอ้ย
ต้มแน่ เย็น
ไหน
อ่า
สบายดีป้าลุงกินข้าวเที่ยงน้ำน้องมอสเด้อ
ไม่เคยเนี่ย
ฮะ
คือดัง
ดังอยู่ มีแกงหน่อไม้อันก้อยหอยแกงปลาป้าลุงเอ้ย เบิ่งซิมก้อยหอยคุณสามีก่อน
เมื่อได้เลยก็
บ่ใส่เป็นหน่อย
ใช่ป่ะ มีจะเป็นนัว ใส่
บ่ใส่
ใส่แล้ว
ใส่มาหลาย
ก็คือว่าแบบว่า มันจะเป็นนัวกับแซ่บนะ
โอ้ย มันบ่ยันเสียใจหนูว่าตรงๆเลย
เป็นอะไร
พักเลย
แซ่บ โคตรเลยโคตรเลย
รักษาน้ำใจผัวสุด
เออแซ่บ
ๆมันไม่ได้ยังเลย เดี๋ยวนี้แหละ จะสิกินยัง กินตอนปลาแต่จับน้ำแกงหน่อไม้จะกิน มั่วเลย
ผมที่บาทเขาไง
แกงเห็ดปวกด้วยนะ เอาใหม่นะ
แม่ เห็ดปวกกำลังออก
ไปหาอยู่หลังจาก
ผมมีกลางที่หน้าปลานะ
บ่ใส่ผัก
ไปหาอยู่หลังจาก
ไปดูก่อน
นั่นไหม
ให้ปวก
เห็ดปวก ทางนอกนะ
หลายเลย
ให้กับหมักดันสั่งลูกพี่กูกับหมักดันสั่งมาลูกน้องอีกแล้วหมักดันสั่งกูสิไปเผาซะจังหวัดดันสั่งสอดิ
บอกแล้ว
เห็ดหลายสิ
นั่น
เห็ดเพาะก็หลาย
ให้กับหมักเลยดันสั่งว่าดีเลยมาฝากพี่ไปว่าเอา
มันสร้างนะ
อือ
เป็นไง
เห็ดหลาย
จ้าเป็นอะไรอยู่อะ
เห็ดปวกดอกมันใหญ่ขาว
เอาไปได้
ดอกมันใหญ่
คนน้องอย่าใส่นี่มันจะ
หัวน้อยๆหัวน้อยๆขาใหญ่ๆขาว
ทั้งกับข้าง
ๆเห็ดพอนังก่อนอย่างกุบๆดอกใหญ่
มันเป็นผู้ป่ะ
ขาใหญ่ๆดอกน้อยๆขาวๆพังกับคัก
เห็ดปวกหอยจัก
ขาวขุ่น
มันจุดจ้วยเลย
ไอ้ปวกอะก้นของหน้าขาวขุ่นหาย เงาเงา ขาว
ขาวขาวๆยาวๆเบ้ย
อวบอวบ หวาน
หวานเลย
แบบเห็ดปวกบ้านเฮาอยู่บ่
คนละแบบ บ้านเฮามันออกดำๆเฮ้ยไอ้ปวกบ้านเฮา ไอ้เห็ดผู้
เห็ดปวกหอยเนาะ
เห็ดผู้เฮ้ยเห็ดผู้
โอ้ย บอกไปหาดำๆเบ้ยบ้า โอ้ย
โอ้ย
เห็ดปวกบ้านเฮามันดำ
มันดำมันแหละเบ้ยบ้า
มันแหละดอกก็ตอดแจ๊ะ
เอ้ย ตะตอดแต่
อันนั้นก็โอ้ยเงาอวบ อายุ
เปล่านะ ไอ้ลูกไอ้ลูก ให้ปลาอยู่ในเบ้ยเลย ให้เด็ก
อะไร ไหนมัน
กินน้ำแหน่เผื่อนะ
มามาไหนมา
พอให้ลูกพอให้กินน้ำแหน่กินน้ำแหน่อยู่ เฮ้ยไปอยู่ไหนลูก
เอาไปหาทางมัน
อันมันเป็นเมื่อว่าตอนแล้วเนาะ
เนี่ยมันนั่นเฮ้ย
อันนี้
ครับมัน
โอ้
โอ้ไข่พวก
ยยังเด้
ไปแล้ว รถแหลมมันไข่แล้วงานอยู่เลย ปิ้งโอ้ขนาดเลย แซ่บมันปิ้งห่อน
มันเหลือแกงก่อน เนี่ยเนาะ
อ่ะเป็นยังไงอ่ะ บักแดกดีอยู่ใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยกูไปอยู่ไหนไหน ปลาตัวแหลมไม่ไข่วะ เอาไปได้ไข่เออปุ่นจากตู้ เอาไปเลยค่ะ
ได้อยู่ตรงนั้น จะหน่อยแล้ว แกงมาเขาแหวนพวกนี้
พักแหวนก็มี รูป ทำบอกแบบ
ตายไปเลยเฮ้ย ตายไปแล้ว แก่
ฟินเลยสดน้ำแกงปลาหอนๆสีคมๆจักหน่อย คมขี้ปลา มาเห็ดดิ
เฮ้ยของดำๆ มักขมหน่อย
มาคม
ไม่ได้หรอ
ไม่ ผมบอก
ขม ธรรมดา
น้ำมันเผาเลยเนาะ
เออไม่เผาหอมเลย
เผาที่สุดเนี่ย
แต่เผามาซุปเลยอ่ะกินก่อน ข้าว กินได้ปะ กินไม่ได้สักอย่างดูแล้ว
ตั้งคม
กินแล้วตอนกิน
หิวก็เลยกินก่อน
ผมแบบ
ผมเนี่ย
ผมแบบอะไรวะง่ายลืมรสชาติ
กินไหม
สดไหมสดไหม
เฮ้ย
โอ้โหดำบ่
มันออกมันหอม
เออผมมันหวาน
ตักยังไง
ชักแล้วจะใส่นั่นเลย
แต่ไม่ตักเลยเนี่ย
อืม มันไม่เยอะหนูก็เลยเอาผ้าหนูมาใส่ด้วย
อืม
อมเบอร์
ผมมันหวาน ผมมันหวาน ต้องเบิ่ง
ลองหมด
มันรสชาติมันแบบกรึบกรึบกรึบกรอบกรอบ
มาที่มันคล้ายๆกัน เปลี่ยนมีกระดุมไม่มีกระดุม
กินข้าวเด้อ
ยังไง
กลมจุกี้อุ้ยค่ะ
อันนี้
เฮ้ย
มามาเดี๋ยวมา
กินข้าวไง
กินกิน
มาตัวกันกินหน่อไม้เผาคมๆคิวๆจ้ะ
เดี๋ยวได้ น้ำไม้มาต้ม
หน่อไม้บ่ได้ต้มเผาซื่อ
ตัวแล้วผม
ผมหอม
นี่บุเดียวอะไรกินได้เนี่ย
โอ้คนจังไรบุกบ้านคือเมือง
ทำไมเผากินดิบ
กินบ่สุสิ่งสุอย่างขนาดเผาเอาไว้สุกก็กินเนี่ยว่ามันเรือสองอันเลยได้บัด ตะกี้มันเรือสามอันโอ้โห
เดี๋ยวขึ้นอ่ะ
กินแล้วพ่อใหญ่
ยัง
เลยกิน
แดงกินเจ้าน่ะ
อ่า
แกงปลาโลนะคันมีปลาระบุมียังบอก
นี่เราจะกินปลาเหรอ
คันข่อยกินปลาเจ้ากินซีนี่ข่อยสิเงินอีกแล้ว อืม
ไม่กิน ไอ้เออ กูกินอะไรมึง
แมวก็อยากกินข้าวโอ้ย
อาหารเต็มกระโปงเดียว
อาหารบ่ได้อึดแต่อยากเลยค่ะบ่กิน
รีวิวเนี่ย
ดำใหญ่นะมันกินเข่าเลย
กินข้าวปะ
เล็กหน่อยนะเล็กดำนะ มากิน
มันจอกกินข้าวในติ๊บไปแม่บางตัว
ตัวแม่ดื้อตัวแม่หนึ่งนะ
อ๋อ นักเลงเนาะมันจับ
ใส่กันก็อีพ่อยอีพ่อยใกล้มาใกล้กับมันค้างใส่นะ อีพ่อยตบย่ำได้ บ่มีบนอยู่
อีพลอยน่ะบ่มีข้างจัดเลยอีพลอย บ่มีกัดอื้ออื้อ พวกซุเพิ่นนี่เห็นอีพลอยนี่ข้างใส่หื่นหื่นเลย
มันบอกข้ามเลยแล้ว
อีพลอยบ่มีการค้าง แลกเสร็จเลย
ไปฮะ
เมื่อเช้านี่อียุ้ยไล่เด้ เมื่อเช้านี่ ดินอยู่ดีๆดินไปดินมาในกองเฟืองอียุ้ยไล่เต้นกันลังกะซีนั่งหกโดดเฮ้อว่ะข้าน้อยหนึ่งออกซอดพี่กลับไปหมองเก่าอีกคนไปหมองเก่ายุ้ยจังบ่ยาไล่ จับอียุ้ยไว้ยิ่งดื้นกระเด้วกระเด้วอียุ้ยอย่ากัดน้องโอ้ยอิน มึงเบิ้งกูจัดมึงเบิ้งบ่ยุ้ยมึงกินในใจบ่ยุ้ยบ่ มึงสร้างมันแห้งปะน่ะบ่ ฮะกินข้าวเลย ไปเอาไปเอามาวนกินข้าว
กินใส่กับอันนี้เหลือนะ
อืม
โอ้ยแมวมันเป็นยังไง ตกมามันเป็นหยัง นี่นะ ก็เป็นสูงเหรอ
แมวตกต้นไม้บ่ตายเด้อ
แมวกับลิงนิสัยสิตก ตรงใหม่สิบ่ตาย
บ่ตายลุง
แต่คนเฮาบัด
แมวกับลิงบ่ตายเขา
แมวก็เล่นต้นไม้บ่ได้
อืม
ตอนนั้นจะหนึ่งบ่เจ็บหรอกพวกแมวเนาะ
นี่คือจอมยุทธเด้